พี่น้องนี่นะครับ ทุกคนที่นี่เชื่อร่วมกันไหมครับเชื่อร่วมกันกับผมไหมครับว่า <coughs> เมื่อเราเข้ามาอยู่ในความรักของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าด้วยอาเมนไหมครับ เพราะว่าพระองค์นั้นไม่เพียงประสงค์ที่จะให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ มีพระประสงค์ที่เราที่จะให้เรานั้นกระทำตาม นะครับตราบใดที่เราเชื่อแล้วไม่กระทำตามนี่ก็ไร้ประโยชน์ นะครับ แต่ถ้าเราเชื่อวางใจแล้วก็ทำตามนี้พระเจ้าจะสำแดงความรักพระคุณของพระองค์นี้ผ่านทางชีวิตเรา ผ่านทางชีวิตเราแล้ว การสำแดงของพระองค์นั้นบางครั้งก็ทำให้ชีวิตของเรานี่ ได้รับความทุกข์และบ่อยครั้งเราก็จะได้รับพระพร นะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พี่ไก่นี่ได้รับความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ถือว่าครั้งร้ายแรงที่สุด สำหรับสำหรับพี่ไก่นะครับ ก็คือคุณแม่นะครับ ได้รับข่าวจากทางบ้านคุณแม่เข้าโรงพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู เปิดดูโทรศัพท์ <coughs> พี่สาวโทรเข้าเนี่ยห้าสิบแปดสาย สายที่ห้าสิบเก้าบอกว่าให้กลับบ้านด่วนถ้าอยากเห็นหน้าแม่ พี่น้องนี่แหละครับ ในวินาทีนั้น ความคิดชั่วร้ายของผมนี่ไม่รู้มาจากไหน บอกว่าโอ้ พระเจ้าไม่รักเราแล้วหรือ พระเจ้าทำไมลงโทษเราเช่นนี้ ทำไมพระเจ้า ไม่ให้เหตุการณ์นี้ไปเกิดไปเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ทำไมพระเจ้าให้เกิดเรื่องนี้กับกับเราพระเจ้าไม่รักเราแล้วหรือโทษพระเจ้าครับ แต่พี่น้องที่รักครับวินาทีนั้นผ่านไปแป๊บเดียว ในคืนนั้นผมอ่านพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับบอกว่า เมื่อเราเกิดความทุกข์ยาก พระเจ้าจะไม่ยอมให้เรา ทนเกินกว่าที่เราจะทนได้ พี่น้องที่รักครับ ผมกลับขึ้นมา อธิษฐานต่อพระเจ้าครับ อธิษฐานต่อพระเจ้าทันทีพระบิดาเจ้าถ้าพระบิดาประสงค์ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นข้ากับพระองค์ข้าพระองค์ขอน้อมรับ และขอฝากเหตุการณ์นี้ไว้กับพระองค์ จากนั้นก็ดำเนินเรื่องทุกอย่างครับภายในห้าชั่วโมงได้ตั๋วเครื่องบิน บินกลับ ไปเห็นสภาพคุณแม่แล้วโอ้โห รับไม่ได้นะครับอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โอ้โห ทำไงเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ อธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างเดียว นะครับก็ยี่สิบเอ็ดวันครับพี่ไก่อยู่กับคุณแม่ทั้งกลางวันกลางคืน โรงพยาบาลศรีวิชัยอ้อมน้อยใครรู้จักไหมครับห่างจากบ้านพี่ไก่กิโลครึ่ง ยี่สิบเอ็ดวัน <coughs> พี่ไก่ไม่เคยไปนอนบ้านเลย ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ตลอด ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ พี่ไก่เอาความรักที่ได้จากพระเยซูนี่นะครับ ทำทุกอย่างที่ได้รับความรักจากพระเยซูถ่ายทอดให้คุณแม่ได้เห็น ทำทุกอย่างพี่น้องเข้าใจนะครับว่าเราได้รับความรักจากพระเยซูอย่างไรผมทำอย่างนะครับทำให้คุณแม่เห็นยี่สิบเอ็ดวันจนคุณแม่ออกจากโรงพยาบาล กลับมาที่นี่ได้สองอาทิตย์เป็นวันเกิดของคุณแม่ <coughs> ผมโทรศัพท์ไปอวยพรวันเกิดคุณแม่ <coughs> บอกว่า แม่ครับ ปีนี้ผมไม่มีอะไรให้แม่นะครับอืมเพราะว่าเพิ่งกลับไปเยี่ยมแม่ก็เสียเงินเยอะนะครับค่าโรงพยาบาลอะไรๆแม่ก็บอกไม่เป็นไร ขอให้ลูกเอ่อ ได้ยินข่าวลูกสบายดีก็โอเคแต่แม่มีของขวัญให้ลูกผมตกใจนะครับ คิดว่าเป็นบ้านกับที่ดินแน่นอน จริงๆครับเพราะว่าครอบครัวผมเนี่ยถ้าใครเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงพ่อเนี่ยมรดกทุกอย่างก็จะตกแต่บังเอิญผมเป็นคนไม่ได้เลี้ยงแม่แต่แม่มาอยู่กับผมครับผมคิดอย่างเดียวเพราะว่าต้องบ้านกับที่ดินแน่นอน เพราะว่าผมคิดไว้นะครับ แม่บอกว่าจะให้รางวัลผมก็อะไรเหรอครับแม่ ตอนนี้แม่อยู่ที่โบสถ์นะ แม่ไปทำอะไรครับที่โบสถ์ แม่ตัดสินใจเชื่อพระเยซู พี่น้องที่รัก ยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมอยู่กับคุณแม่ทำไมทำไมแม่ผมถึงมาเชื่อพระเยซูซึ่งแม่ของผมนี่เป็นคนที่เชื่อในของเดิมมากนะครับเป็นเป็นคนที่เชื่อในของเดิมมากชอบทำบุญ พี่น้องเคยจำได้ไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งประเทศไทยเกิดวิกฤต ไอ เอ็ม เอฟ แล้วมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อว่าดอกเตอร์กำจรร่วมกับหลวงตาท่านหนึ่ง ชื่อดังมากทำบุญพระป่าช่วยชาติ พี่น้องรู้จักรู้จักไหมครับนึกถึง ครับนี่น้องอ๋ออาจารย์รู้จักครับนั่นแหละครับแม่ผมนะครับทองในคอสลึงเดียวไม่เคยใส่นะครับ ไปซื้อทองห้าบาทไปถวายผมนี่ตกใจเลย คุณแม่ทำอะไรขนาดนี้การทำบุญเท่านั้นครับที่จะไปสวรรค์แม่สอนผมครับ ผมก็ได้รับความอย่างนั้นทำบุญเยอะๆจะได้สวรรค์แต่ทำไมครับแม่ตัดสินใจมาเชื่อพระเยซู แม่บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของผมเวลากลับไป นะครับทำทุกอย่างทำทุกอย่างคนที่เคยโกรธก็ซื้อของไปให้ นะครับไม่ว่าจะ ทำให้คุณแม่ได้เห็นนะครับได้รับความรักจากพระเยซูผมถ่ายทอดให้คุณแม่ได้เห็น จนแม่ตัดสินใจว่า แปดสิบปีนะครับแม่ผมอายุแปดสิบปีนะครับมาเชื่อพระเยซูนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก อัศจรรย์เพราะว่าเมื่อเราได้รับความรักจากพระเยซูแล้ว ผมได้ถ่ายทอดให้กับคุณแม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจนะครับตั้งใจมากว่าผมมาเชื่อในพระเยซูแล้วนี่ผมจะเอาครอบครัวของผมมาเชื่อพระเยซูให้ได้นะครับอืมตอนนี้ก็คือลูกสาวซึ่งเป็นหมอนี่นะครับ แต่เขาเรียนสูงมาก แต่ว่าตอนนี้มีมีมีมาเพราะว่าเขาต้องพาแม่ไปที่โบสถ์ นะครับก็มีโอกาสขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วย นะครับคนต่อไปก็คือจะลูกแล้วก็ คนแรกนั้นเป็นพี่สาวนะครับที่ผมนำเข้ามาเชื่อแล้วตอนหลังผมก็จะเล่าให้ฟังว่าพี่สาวนี้มาเชื่อพระเยซูได้อย่างไรเพราะว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของผมครับในการที่เข้ามาเชื่อพระเยซู นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านผมอยากจะหนุนใจว่าในบางครั้งนะครับพระเจ้า ให้เกิดความทุกข์ยากเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยแต่บทสรุป มันเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่มากสำหรับผม แม่มาเชื่อพระเยซูเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเป็นสิ่งที่ผมแบบว่า เงินล้านผมยังไม่ภูมิใจเท่านำแม่มาเชื่อพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้า